กรรมการ ตรวจสอบติดตาม จากสพมสามสิบเอ็ดทุกท่านนะครับ และก็กับกับเรียน ท่านรองผู้อำนวยการ ท่าน หัวหน้าฝ่ายหัวหน้ากรมสาระ แล้วก็คณะกรรมการบริหารงาน วิชาการของ โนนสูงศรีธานีที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ ก็เป็นโอกาสดีที่ผมมีโอกาสได้มา เยี่ยมชม หน่วยงานที่มีความสำคัญยิ่งของ เมืองนครราชสีมา ที่จัดการศึกษาเพื่อ ให้การศึกษานั้นมีคุณภาพนะครับ คำว่าคุณภาพการศึกษานั้น เราก็จะมองไปที่ตัวผู้รับผลประโยชน์ โดยตรงก็คือผู้เรียนนะครับ ที่จะ เป็นตัวชี้วัดว่า คุณภาพการศึกษา มีมากน้อยเพียงใด นะครับ ส่วน เราจะมองไปที่ ตัวชี้วัดใดๆ ที่บ่งบอกว่าผู้เรียนมีคุณภาพนั้น โนนสูงศรีธานีมีพร้อม แต่เราก็ต้องเชื่อมโยงไปยังหลักสูตรนะครับ ซึ่ง เราต้องมาพิจารณาหลักสูตรว่า ความคาดหวังของหลักสูตร ที่ คาดหวังไว้ ว่าจะให้นักเรียนนั้นมี เป็นคนที่มี สมรรถนะอย่างไร นะครับ ซึ่งซึ่งหลักสูตร ก็ได้คุยกับทีมงานหลักสูตรก็ได้ทราบว่า สมรรถนะที่หลักที่เขาคาดหวังก็คือสมรรถนะห้าสมรรถนะ ตรวจสอบสัมภาษณ์นะในการสัมภาษณ์ นะ สมรรถนะอะไรบ้างครับ สมรรถนะเรื่องเรื่องของการสื่อสารใช่ไหมครับ นักเรียนจะมีคุณภาพ ยกระดับคุณภาพการศึกษาได้การสื่อสารต้อง ต้องดี นะสามารถสื่อสารได้ ภาษาที่ใช้สื่อสารเดี๋ยวนี้มันต้องเป็นภาษา กลางที่ยอมยอมรับกันทั่วโลกคือภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาเติมขึ้นมาคือภาษาอาเซียน และภาษาอื่นๆตาม ตามความสนใจ นะครับ สมรรถนะอันที่สองก็คือสมรรถนะสมรรถนะในเรื่องของความ ความคิด นะ เพราะสมสที่ท่านสนพูดก็ดักจับ ดักจับ สมรรถนะนี้เหมือนกัน นะครับ ในเรื่องของความคิด สมรรถนะในหลังในเรื่องของการแก้ปัญหา นะมีหลักในการแก้ปัญหาอย่างไร นะครับทางหลักสูตรเองก็เลยเติมในเรื่องของ ในเรื่องของอ่า การคิดอย่างมีระบบแก้ปัญหาอย่างมีระบบ เขาเรียกว่าเอา เอางานวิจัยเข้ามาจับใช่ไหมครับแต่ก่อนเนี่ยสมัย ผมเนี่ย เรียนปริญญาโทถึงรู้ว่ามีวิจัยเป็นยังไงใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้ หลักสูตรเริ่มแล้วเอาลงเอาลงมาแล้ว ประถมยังมีเลยเรื่องวิจัยมหนึ่งมสองมสามเริ่มมีแล้ว นะครับเพราะอะไรครับเพราะการประเมินระดับชาติ หรือระดับสากลเนี่ย เขาชี้เลยว่า สมรรถนะในเรื่องของความคิดอย่างเป็นระบบ เด็กเราไม่มี นะครับไม่มี เขาเลยเติมตัวนี้ให้ ต่อไปก็อีกสำคัญมากนะครับโดยเฉพาะในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย ในเรื่องของทักษะชีวิต นะครับ ทักษะชีวิต อันนี้เขาเลยกำหนดไว้เลยเป็นสมรรถนะที่สี่เลยนะครับในหลักสูตร ในหลักสูตรจะต้องจัดในเรื่องของ สอนในเรื่องทักษะชีวิตเติมเข้าไป ในแต่ละสาระแต่ละวิชา นะครับทางโนนสูงศรีธานีทำได้ดีมากนะครับดีมาก นะครับทักษะชีวิต ถ้าท่านไป ฟัง video conference เมื่อกี้ก็จะทราบว่าที่อุบลรัตน์ใครไปครับลอง อ่า อย่าเห็นว่าจะต้องทำ เอ็ม โอ ยู กับ วิทยาลัยอาชีวะซึ่งนั่นหมายถึงว่า เขาบอกว่านักเรียนที่จบม หก แล้ว ไม่มีทักษะชีวิต ไม่มีทักษะวิชาชีพ ต้องเติมเข้าไป โดยให้ครูพวกเราเติมมันไม่มันไม่ มันไม่ตรงเนาะ โรงเรียนต้องไปทำ เอ็ม โอ ยู กับวิทยาลัย เทคนิคหรืออาชีวะที่ใกล้ๆกันใกล้ๆทำสัญญาแล้วให้เขามาสอนบ้างหรือ หรืออะไรหรืออะไรอย่างนี้ล่ะนะครับซึ่ง ต้องเกิดขึ้นในเร็วๆนี้เพราะสมรรถนะตัวนี้เราขาดไปนะครับ ก็ที่ราชสีมาก็ยกตัวอย่างลูกตนเอง <laughs> ก็จบโรงเรียนดัง ในจังหวัดไม่ทราบโรงเรียนอะไรนะ
โรงเรียนชายชื่อดัง
หกปี หกปี เรียนที่นั่นหกปี แต่ ไปสอบอะไรก็พอสอบได้อยู่นะ แต่ใช้งานทำอะไรไม่ได้เลย ทำอะไรที่เกี่ยวกับชีวิตไม่ได้เลย ก็ก็เสียใจอยู่แต่ว่าก็ดีใจ ที่มันจบนะครับ
ที่มันจบ
สมรรถนะอันหนึ่ง หรือมันเขาจบเพราะว่าเป็นลูกผอ.ไม่รู้นะ
สงสัย
สงสัย ผิดกับคนแรก คนแรกอันนี้เล่าให้ฟัง ผิดกับคนแรกซึ่งพ่อไปไหนไปด้วยทำอะไรทำด้วยขุดดินขุดอะไรทำอะไรต่างๆซ่อมรถปะปะยางรถอะไรต่างๆทำกับพ่อหมดทุกอย่าง ตอนนี้ก็มาอบรมรองที่มมตสนะเป็นรองแล้ว พ่อพ่อยังอายุน้อยอยู่แต่ลูกเป็นรองแล้ว น้อยเท่าไหร่นะเนี่ย สมรรถนะอันสุดท้ายนะที่ทางหลักสูตรได้คุยกับฝ่ายหลักสูตรแล้วว่าการใช้เทคโนโลยี แต่ ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เขาเติมมาว่าการใช้เทคโนโลยีเป็นไม่ได้ต้อง มีคุณมีจริยธรรมในการใช้เทคโนโลยีนะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องเติมในหลักสูตรมีจริยธรรมในการใช้เทคโนโลยี เป็นเฉยๆไม่ได้เป็นมันไปเล่นแต่อย่างอื่นเนาะ สิ่งเหล่านี้คือความคาดหวัง ทีนี้ผู้ที่จะมาทำให้ความคาดหวัง สำเร็จคือโรงเรียน นั่นก็คือ หน่วยงานที่จะต้องพัฒนาผู้เรียนเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาคุณภาพการศึกษาก็ต้องการสิ่งเหล่านี้นะครับ สิ่งเหล่านี้แต่สำหรับเรื่องอ การสอนในสาระต่างๆนั้น ทางโรงเรียนโนนสูงศรีธานีก็ได้มีการปรับปรุงหลักสูตรขึ้นมาเรื่อยๆนะโดยมีการ พัฒนาหลักสูตรมีการนำหลักสูตรบูรณาการหลักสูตรท้องถิ่นหลักสูตร ที่มีความจำเป็นกับสมรรถนะหลักเหล่านี้เข้าไปนะครับและก็ได้ เกิดผลเกิดประโยชน์ พอสมควรนะครับ ทีนี้ประเด็นที่ ที่ทาง หน่วยตรวจสอบมาตรวจสอบนั่นก็คือในเรื่องของ การลดศูนย์รมส ซึ่งท่านผู้อำนวยการบุญเลิศก็ได้พูดไปแล้ว ก็ท่านเป็น เป็นต้นแบบเลยนะท่านผู้อำนวยการบุญเลิศเนี่ยเป็นต้นแบบในเรื่องของ ความคิดตรงสอดคล้องกับทางสพทเลย เพราะว่าทางสพทนี่ คิด ว่าในเรื่องของต้นทุนการคุ้มทุน การที่เรามอบหมายให้ครูท่านใดท่านหนึ่งสอนนักเรียน ชั้นใดชั้นหนึ่งในภาคเรียนหนึ่งในในระยะเวลา ห้าหกเดือน
อย่างตอน
ในภาคเรียนก่อนที่เราจะตัดสินเนี่ย เริ่มต้น ศูนย์ ให้เวลาครูผู้นั้นสอนพัฒนานักเรียน สี่ห้าเดือน ผลการตัดสินคือศูนย์ แสดงว่าเขาไม่มีพัฒนาเลย นะครับเขาไม่มีพัฒนาเลยเขาก็เลยมองไปว่า เงินที่จ้างครูคนนั้นน่ะ สมมติว่าเดือนละห้าหมื่นก็เท่าไหร่ห้าหกเดือนก็ ก็หลายแสนเนาะ เปล่าประโยชน์ ไม่เกิดประโยชน์เขาว่างั้น เขาจะมองเป็นลักษณะของ ความคุ้มค่าแหละ นะครับ เพราะฉะนั้น ทางรัฐบาลทางสพทโดยกระทรวงศึกษาธิการเลยต้องให้มีโครงการให้มีนโยบาย ทำยังไง จะให้ ครูได้สอนนักเรียนเป็นไปตามศักยภาพของผู้เรียนนะซึ่งเขียนไว้ในพรบการศึกษาแห่งชาติ นะถ้าจำไม่ผิดคือมาตราประมาณมาตราหก นะครับ ซึ่ง เขาจะเน้นว่าให้ครูนั้นสอนให้พัฒนาผู้เรียนเป็นไปตามศักยภาพของผู้เรียนศักยภาพไม่เหมือนกันโดยเฉพาะโนนสูงศรีธานีไม่เหมือนกันแน่เพราะก็เป็นแต่ว่าก็ยังดีกว่า นอกๆนะนอกๆนอกๆยิ่งไม่เหมือนกันใหญ่เลยแต่สำหรับ ผู้ที่โดนพาดพิงไปคือราชสีมาหรือสุระ เขาจะกรองเด็กไปใช่ไหมครับศักยภาพนักเรียนก็จะ ไม่เหมือนก็ก็ไม่เหมือนเหมือนเดิมแต่ว่ามันไม่ไม่ห่างกัน นะการพัฒนาไม่ห่างกันมันจะใช้ ความเป็น standard มาตรฐานเดียวกันได้นะอันนี้ผมก็สมศ ใช้ข้อสอบเดียวกันทั่วประเทศแล้วคุยนะคุยหนาว่าใช้ข้อสอบเดียวกันทั่วประเทศซึ่งก็จริง ก็ดีจริงแต่ว่า ไม่เป็นไปตาม เขาเรียกอะไร ศักยภาพของผู้เรียนเพราะการวัดผลที่ดีนั้นจะต้องวัดตามสภาพจริงนะครับ แล้วถ้าไปใช้อันเดียวกันทั่วประเทศจะต้องโดนตำหนิอย่างนี้เรื่อยไปนะท่านท่านสน นะครับ สำหรับโนนสูงก็ หกร้อยเจ็ดสิบสี่คน แก้ปัญหาได้ เหลือสองร้อยหกสิบสามคนก็คือปัญหาอยู่ดีเนาะแต่ว่าก็ยังมีความเขาเรียกว่ามีความเอาใจใส่กระตือรือร้นนะครับก็ ขอชมเชยทางฝ่ายวิชาการในเรื่องนี้ การทดสอบประเมินนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง หกฉบับอันนี้เราก็เป็น ที่จริงเราไม่ต้องมาให้ใครมาบอกเราต้องทดสอบนักเรียนหรอก เพราะมันเป็นหน้าที่ของครู ผมไม่ค่อยชอบเรื่องที่จะเอามาวัดให้หน่อยวัดให้หน่อย ชอบในเรื่องว่าเราเป็นหน้าที่ของเราเหมือนนนทงศินีทำ มันเป็นหน้าที่ของครูที่จะต้องกรองต้องกันไม่ต้องเอาเครื่องมืออะไรมาให้เราทำทำได้ดีมากนะพูดคุยหลังจากพูดคุยว่าจะมีการสอบการวัดก่อนเข้าเลยใช่ไหมอ่าเข้ามาแล้วก็ รักษาโดยใช้คลินิกอะไรต่างๆไป ดีกว่า โรงเรียนที่ไม่ทำ แล้วเขามาตรวจพบนักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ เขาเลยเดือดร้อนเลยเอาเครื่องมือมาให้เราทำ ที่เราทำแล้วนะครับถ้าทำแล้วก็ถือว่าผ่านข้อนี้นะครับ ปีห้าแปดเป็นปีแห่งการปลอดนักเรียน อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ทางประถมเองเขาก็ กระตือรือร้นนะ ตามฟังข่าวมา เขาก็ปหนึ่งปีนี้ เขาจะให้ อ่านออกทุกคน โดยใช้ Brain Based Learning ใช่ไหมครับโดยใช้ ทักษะการสอนที่เกี่ยวพันกับสมอง สมองกับการเรียนรู้ นะครับเขาประกาศแล้วว่าปหนึ่งจะต้องอ่านออกทุกคนเพราะนั้นเหลืออีก สี่ห้า ปีจะขึ้นมามหนึ่งมสองท่านก็อยู่รอดูผลผลนี้ก็แล้วกันอย่าเพิ่งเกษียณก่อนนะครับอย่าเพิ่งย้าย การจัดนักเรียนการจัดการสอนใช้ Big Five Learning อันนี้ก็ไม่ต้องมาบอกเราอีกอ่า ไม่ต้องมาบอก แต่บอกก็ทำตามเขาเถอะนะ เพราะการใช้เทคนิคการสอนนั้นเราครูเราจะรู้ดีเทคนิคการสอนที่ดีที่สุดคือเทคนิคการสอนที่ตรงกับความต้องการของผู้เรียน นะ Big Five Learning คือการเอากระบวนการวิจัยมาใช้ในการสอนเพื่อให้เด็กเกิดกระบวนการคิดเพราะเขาประเมินแล้วกระบวนการคิด ของเด็กไทยมันไม่ค่อยดีเขาเลยบังคับให้ใช้จะใช้ Backward Design Big Five Learning อะไรก็แล้วแต่หรือจะใช้ของ อะไรก็แล้วแต่ ได้เท่านั้นนะครับแต่ว่าขอให้เกิดกระบวนการคิดนะครับ แต่เรียนโนนสูงศรีธานีทำ Big Five ได้ดีมากนะครับ เร่งรัดยกระดับผลสัมฤทธิ์ ในสาระหลักภาษาไทยคณิตวิทย์สังคม ก็ฟังท่านผู้ช่วยที่ present บนเวทีก็ผ่านแล้ว เร่งรัดสุดยอด จัดสถานศึกษา เร่งรัดสถานศึกษาให้อยู่ให้ทัดเทียมสู่อาเซียนและมาตรฐานสากล อันนี้ก็ตัวมาตรฐาน การเรียนรู้เป็นเครื่องมือวัดนะถ้าท่านสอนแล้วมันผ่านมาตรฐานการเรียนรู้ ตามที่ กระทรวงกำหนด ลองมาวัดดูซึ่งมันจะได้ผลผลการวัดให้มันตรงมันจะได้ผลก็คือมันจะสอบไอโอเน็ตได้คะแนนสูงตามที่ท่านสอนว่าแต่ถ้ามันผ่านท่านก็ถือว่ามาตรฐานสากลก็ผ่านนะครับ ทบทวนหลักสูตรสถานศึกษาอันนี้ก็เป็นหัวใจใหญ่ต้องเอาขึ้นข้อหนึ่งเลยนะครับทบทวนหลักสูตรเพราะ หลักสูตรเท่านั้นที่จะยกระดับคุณภาพการศึกษาได้ต้องเริ่มต้นที่หลักสูตร นะครับครูต้องมีความรู้เรื่องหลักสูตรครูต้องต้องสามารถที่จะวิเคราะห์หลักสูตรเป็นสามารถที่จะเอาหลักสูตรไป วางแผนในการพัฒนาผู้เรียนได้อย่างมีคุณภาพนะครับ แล้วอันสุดท้ายคือเครื่องมือหนึ่งที่จะช่วยในการให้ ผู้เรียนมีคุณภาพได้ ตามความคาดหวังก็คือการนิเทศภายใน ระบบนิเทศภายในจะต้องดี จะต้องเป็นกัลยาณมิตร จะต้องช่วยเหลือแบบ มีใจต่อกันให้ใจต่อกัน นะ ผมสัมภาษณ์แป๊บเดียวผมรู้เลยว่าโนนสูงศรีธานีมีใจต่อกันไม่บังคับกัน ถ้าผอ.บังคับหรือหัวหน้าท่านรองบังคับ หัวหน้าสาระบังคับอย่างนี้บังคับก็ได้แค่บังคับเพราะคน มันอยู่ที่ความ ไว้ใจซึ่งกันและกันนะครับ เพราะว่าเป้าหมายของการนิเทศก็คือ การที่ เราไปช่วยเหลือกันจนกระทั่งเขา ช่วยตัวเองได้นะครับ หรือว่าโนนสูงศรีธานีช่วยตัวเองได้หมดแล้วเนาะไม่มีการบังคับกันนะครับเป็นระบบนิเทศภายในที่ ที่เป็นกัลยาณมิตรนะครับ ก็ดูเวลาก็ตรงเป๊ะเลยนะท่าน